ทสาก่อนดีไหมแล้วก็ถ้าสมมติว่าดวงเราเนี่ยภาษีทาสาเขาดีมากใช่ไหมเรารับพนักงานก็ต้องเอาดวงพนักงานดูเลยจะดีที่สุดนะถ้าสมมติอยากรู้ว่าเวลาเนี่ยเราจะได้เจอคนดีไหมเราใช้ยามนาฬิกาได้นะทุกคนก็มาสมัครงานตอนเนี้ยเราก็ดูโอ้สมมติเป็นลาภะกดุมภะกัมมะลาภะทำงานดีใช้ได้อย่างนี้เป็นต้นเราก็รับเข้ามานะเอาพิจารณาก่อนแล้วก็เขียนดวงเขาดวงพนักงานที่ดีนะก็ต้องหนึ่งเลยเนี่ยนะก็คือตัวไม่เสียใจไม่เสียสุภะไม่เสียแต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าเรารับเข้ามาหน้าที่อะไรถ้าเป็นหน้าที่ต่อรองแข่งขัน หรือพวกเกี่ยวกับกฎหมายตรงนี้ต้องมีตัวเสียใจเสียสุภาพเสียถึงจะสู้เขาได้นะไม่ใช่เอาไปทำแบบว่าเป็นนักกฎหมายของบริษัทอย่างเงี้ยนะจะไปแข่งกับเขาตัวดีใจดีสุภาพดีเดินนะ จ๋องไปเลยไอ้นั่นมาปึ้ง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 อย่างนี้เดินตรงนี้อุ้ยไม่ได้หรอกชุดอย่างเงี้ย เชื่ออาตมาอย่าเลยไปไม่ได้นะคนที่ตัวเสียใจเสียสุภาพเสียนะเป็นพวกนักกฎหมายเป็นทนายความอะไรพวกนี้ชั้นหนึ่งเลยโอ้โหมันหาเรื่องมาพูดจนเรางงมาแหละไม่ต้องกลัวนะชนะได้เลยพวกนี้บอกตามนี้ แล้วก็ดูตัวเสียใจเสียสุภาพเสียไหมแล้วดูกรรมะของเขาการรับผิดชอบงานดีหรือไม่ นะโยมนะกรรมะเขาเนี่ยตัวกรรมะเขานะดีหรือไม่ถ้าเขารับผิดชอบงานดีโอเคจบดู3ตัวนี้พอแล้วพนักงานไม่ต้องดูอย่างอื่นนะตอนนี้เขาจะเลิกกับคู่ครองเขาจะทะเลาะกับแม่เรื่องเขาไม่เกี่ยวกับเราเธอไม่เลิกกันเลยแต่ฉันก็ทำงานด้วยฉันเนี่ยสำคัญตรงนี้อันนี้คือจุดสำคัญนะไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัวนะแต่เราต้องดูให้ดีที่สุดใช่ไหมโยมแบบนี้เป็นต้น